ที่ปรึกษารองนายกรัฐมนตรีลงพื้นที่ตรวจราชการมอบนโยบายพร้อมเก็บข้อมูลเสนอรัฐบาลเล็งพัฒนาจังหวัดพังงาแบบยั่งยืน เมื่อเวลา 10:30 น.วันที่ 22 ธันวาคม 2554 ที่ห้องประชุมศาลากลางจังหวัดพังงา อำเภอเมืองพังงา นายวุฒิพงษ์ฉายแสงที่ปรึกษารองนายกรัฐมนตรีเป็นประธานการประชุมหารือและมอบนโยบายในการแก้ไขปัญหาต่างๆ มีนายกมลสุขสมบูรณ์ผู้ตรวจราชการสำนักนายกรัฐมนตรีเขต 7 และคณะ หัวหน้าส่วนราชการ ตัวแทนหอการค้าจังหวัดพังงา สภาอุตสาหกรรม ผู้ประกอบการด้านการท่องเที่ยวในพื้นที่เข้าร่วมประชุม โดยมีนายสุรินทร์เพชรสังรองผู้ว่าราชการจังหวัดพังงากล่าวต้อนรับก่อนการประชุมที่ปรึกษารองนายกรัฐมนตรีได้มอบเงินช่วยเหลือทายาทผู้เสียชีวิตเนื่องจากสถานการณ์อุทกภัยจำนวน 150,000 บาทให้กับนางสายพินพฤกษ์สุวรรณชาวอำเภอตะกั่วป่าจังหวัดพังงา มารดาของเด็ก2คนที่เสียชีวิตจากเหตุการณ์อุทกภัยช่วงที่ผ่านมานายวุฒิพงษ์ฉายแสงที่ปรึกษารองนายกรัฐมนตรีกล่าวว่าด้วยแนวความคิดของรัฐบาลต้องการดึงเงินตราจากต่างประเทศเข้ามาสู่ประเทศให้มากและเล็งเห็นว่าจังหวัดพังงามีศักยภาพด้านการท่องเที่ยวสูงจึงได้รับมอบหมายให้ลงมาดูว่ามีปัญหาในการจัดการเรื่องการท่องเที่ยวอย่างไรบ้างโดยพบปัญหามากมายที่ต้องการแก้ไขเช่นสนามบินภูเก็ตที่มีเที่ยวบินวันละ 180 เที่ยวและคาดการณ์ว่าในปีหน้าจะมีถึง 250 เที่ยวซึ่งคนที่มาเหล่านั้นส่วนใหญ่จะมาเที่ยวจังหวัดพังงาแต่พังงากลับไม่ได้งบประมาณใดๆเลยที่จะนำมาใช้ในการจัดการดูแลทรัพยากรของตนเองซึ่งส่วนเกี่ยวข้องต้องนำมาพิจารณาปรับปรุงกันเพื่อให้เกิดการท่องเที่ยวอย่างยั่งยืนให้ได้ที่สำคัญทำอย่างไรให้ผู้ประกอบการได้เข้ามามีส่วนแสดงความคิดเห็นเพิ่มขึ้นในเวทีของจังหวัดเพื่อจังหวัดจะได้สะท้อนเรื่องราวไปสู่รัฐบาลเพื่อจะได้นำไปแก้ไขอย่างมีประสิทธิภาพต่อไปในอนาคตส่วนจังหวัดภูเก็ตนั้นปัจจุบันมีความเจริญเต็มที่แล้วและในการพัฒนาของจังหวัดภูเก็ตก็ได้อาศัยจังหวัดพังงาเป็นหลักจนคนทั่วไปคิดว่าเกาะสิมิลันเกาะสุรินทร์อยู่ในเขตจังหวัดภูเก็ตไปแล้วทั้งที่จังหวัดพังงามีอุทยานแห่งชาติมากที่สุดในประเทศไทยและมีชายหาดยาวที่สุดในประเทศไทยต่อกันและยังมีเกาะคอเขาซึ่งมีประวัติศาสตร์มากกว่า 3,000 ปีมาแล้วแต่คนเขาไม่ค่อยรู้กันเพราะไม่เคยมีข้อมูลเหล่านี้ส่งผลทำให้นักท่องเที่ยวหรือแม้แต่คนในพื้นที่เองมองไม่เห็นความสำคัญของจังหวัดพังงาซึ่งตรงนี้ต้องนำมาคิดกันใหม่ว่าทำอย่างไรให้จังหวัดพังงามีความโดดเด่นในด้านการท่องเที่ยวทำให้นักท่องเที่ยวมาเที่ยวจังหวัดพังงากันมากขึ้นซึ่งจะได้นำข้อมูลที่ได้รับรู้มานำเสนอต่อรัฐบาลทำให้พังงาพัฒนาสู่ความยั่งยืนและนำเงินตราเข้าสู่ประเทศจำนวนมาก
ยินดีต้อนรับสู่จังหวัดพังงา 36 องศาเซลเซียส ปริมาณน้ำฝนโดยเฉลี่ยปีละประมาณ 3,610